สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันเจอเจอกันอีกแล้วนะครับ กับผมนะครับ แมวดำนำโชคนะครับ วันนี้ เราก็ จะมาขยี้มาจองนะครับ มาจองเดี๋ยวมาจองเวสองนะครับ มาจองเว ไม่ใช่มาจองเวนนะจ๊ะ <laughs> วันนี้อยู่ที่ จี ที สองหนึ่ง นะครับผม บริการดีๆจวดๆนะครับ จัดไปนะครับ ใต้คลิปนะครับขยี้ได้ที่ใต้คลิปนะครับผม มา มาเด เบสหนึ่งร้อยนะครับ จัดไปนะครับ ทุนมีอยู่หมื่นห้านะครับ มาครับ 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 มาเดเออ ออกสวยๆจักดอกไป มาหมุนกงล้อสิบทีนะครับ ดูไว้จะเข้าดู <laughs> ลิ้นพัน ดูนะครับว่าจะเข้าสูตรไหมนะครับ มา มา มาเด มาเดเข้าไม่เข้า ดูไปก่อนนะครับ ดูไปก่อนครับ ยังไม่ฟันธง เออ ดอกนี้ ดอกนี้ต่อเนื่อง รออะไรล่ะ อือหือ สวยๆนะครับ เข้าแบบต่อเนื่องนะครับ เออ มาหกสิบ แล้วก็สามอ่ะ แล้วก็ปั่นกันร้อยอีกสามสิบทีนะครับ สิบสามสิบนะครับ เข้าสูตรไหมนะครับ เข้าสูตรไหมล่ะ เข้าสูตรไหมล่ะ มาเลยครับ บวกอย่างนี้ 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 รออะไร รออะไรอยู่แมว มา มา มาเด้ มาเด้ อือหือ บวกอีกเจ็ดสิบ เข้าสูตรนะครับ บอกแล้วนะครับ บอกแล้วว่าการซื้อกงล้อกดเองนี่มันจวดจวดนะครับผม แหม่ อือหือ ดอกนี้ไป ไป ไปดิ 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 อือหือ ไม่ต่อเนื่อง ไม่สัดใจ ไม่สัดใจ มา มา ยังไง ยังไง วายมาแล้วหนึ่ง มาแล้วหนึ่ง มาต่อไหม ต่อให้ไหม ไม่ต่อเว้ย มา ลุย ลุยเจ็ดที สวยๆ วายสองตัว สวยๆ สวยๆ ยังไง ยัง โอ้โห ไม่ต่อเนื่องเลย ไม่คูณสิบเลยวะ คูณสิบให้สักทีดิ คูณสิบให้สักที อีกห้าทีไป มา คูณสี่ ไม่ต่อเนื่อง ไม่ต่อเนื่องเลย แหม่ มันเขี้ยว คูณไป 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 คูณหก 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 คูณสิบแล้ว อย่าเพิ่งหยุด อย่าเพิ่งหยุด อื้อหือ เสียดายดอกนี้นะครับ ไม่งั้นนะคูณสิบน้ำมันเลยนะ บอกให้ สองที่สุดท้ายจ้ะ เอ้ยเอ้ยยังมาอยู่ยังมาอยู่คูณหกคูณหกคูณหกคูณสิบแล้วคูณสิบแล้วมาให้ไหมมาให้ไหมจ๊ะมาให้ไหมจ๊ะคูณสิบจ้าต่อเนื่องไหมจ๊ะอื้อหือเสียดายวายสองตัวนี้จริงๆนะครับ โอ้โหไม่งั้นนะคูณสิบนะสนุกเลย มา หมดนะครับหมดกล็อกนะครับหมดเกลี้ยงนะครับ สามพันสี่ นะครับ บวกมา สามพันสี่ นะครับสวยงาม มาต่อเนื่องไม่หยุดจ้ะไม่หยุดจ้ะ ไม่หยุดแค่นี้จ้ะ บวกมาแล้วนะครับ สองพัน กว่านะครับแต่ว่าไปต่อนะครับ ขอไปต่อก่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับ มาดิเออ มาดีครับมาดีครับมาดีครับดอกนี้โอ้โหบวก สามพัน แม่จะโว้ยนะครับอือหือ บวกมาเป็น สี่พัน นะครับอือหือทั้งหมดทั้งมวลนะครับจาก หมื่นห้าพัน นะครับบวกมาเป็นหมื่นมา สองหมื่น ว้าว บวกมาเป็น สองหมื่น เลขกลมๆนะครับบวกมา ห้าพัน นะครับ บวกมา ห้าพัน นะครับผม ชิวๆอะครับผม <laughs> หวานหมูเลยครับรออะไรอย่างนี้หวานหมูนะจ๊ะ มา อือหือสวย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 นะครับ ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมหมดแล้วนะครับโอเคเราจะคงค้างทุนไว้ที่ สองหมื่น นะครับสวยๆนะครับวันนี้ก็ต้องแยกย้ายไปก่อนนะครับได้กำไรมา ห้าพัน กว่าจวดๆนะครับจุกๆวันนี้เราอยู่ที่ จี ทู แบบ จี ทู อะไรล่ะ จี ที สองหนึ่ง นะครับ จัดไปนะครับเพื่อนๆใต้คลิปนะครับผมโอเคครับวันนี้แยกย้ายครับผมสวัสดีครับ